ท่านบอกว่าไม่ออกพอออก งูตัวนี้มันมาเทศให้ฟังนี่ หูพวกเจ้าได้ยินบ่กันบ้าง โยมก็ได้บอกว่าหลวงปู่หูขน้อยนี่มันบ่แม่นหูแก้วตาทิพย์เพิ่นว่ามันบ่ได้ยิน ท่านเพิ่นได้ว่าเดี๋ยวสิ เทศให้ฟังเพิ่นว่า มันมาเทศธรรมะให้อย่าปู่ฟังอยู่นี่เพิ่นว่า มาเด้อไผอยากหนีโลกกว้างทุกข์ใหญ่ในกองไฟ อย่าไปตามตัณหาโมกามมาคุณหา มาทำวิปัสสนาเห็นหูหาทางสิพ้นโศก เฮบเร็วๆญาติพี่น้องมันสิสาคำทาง ให้เจ้าว่างขันหาอุปมาให้เจ้านาย เข้าของหลายมากหล่นตนมอยระมิงไป บ่เห็นเราไปได้ตายไปก็เสียเปล่า ฝูงโมเจ้าคิดเบิ่งให้มันคัก ให้ไปจักในใจให้ห้ำห้อนดูบ้าง หีบหาทางสิไปหนาหาทางให้พ้นโศก สมบัติในโลกนี้ให้ว่างถิ่มปล่อยสาม มันเป็นไฟแสงกาเผาอุลาให้วายวอด ตลอดหมดทุกสั้นขุนขาไพพ้น มันบ่เหลือยังข้างกษัตริย์ราชจอมไต แม่นไผไผก็บ่มีเหลือหลอดังเดียวกันนั่น ลูกคนใดใจต่ำทำปนปี ทรพีเลี้ยวช้ำยามมินทัน เนรคุณเลี้ยวลายกลายเป็นม่าน สร้างสุสานขุมนรกมกตนเอง ผู้ใดจำได้จำเอา มีปัญญาจำบ่ อ่าอันมีปัญญาจำก็ดี เป็นคำสอน เอิ้นคนมาปฏิบัติธรรมเพิ่นว่า อ่า ตัวนี้ หลวงปู่ผางเพิ่นให้สติอยู่ทุกวันทุกวันเพิ่นเอิ้นคนมาปฏิบัติธรรม แต่ก็หาที่เปรียบบ่ได้สำหรับคนที่เอา ได้มือละนิด แต่ว่าก็ทำให้ต่อเนื่อง ต้องสู้อดทน คันบ่อดทนบ่ได้เนี่ย ทำคำสั่งสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในเหนือบากว่าแรง แบกรับให้มันได้ บางเทื่อเพิ่นก็จะลองกิเลสง่ายๆ โดยที่เฮาบ่ได้ตั้งโต คันเฮาตั้งโตก็ได้คันเฮาตั้งโตปัญญาตามบ่ทันก็บ่ได้ ดูบ่เท่าบ่ทัน ให้มันดูเท่ารู้ทัน ดูเท่าดูทันดูกันดูแก่ดูแพ้ดูชนะดูอภัย จิตที่มันเกิดไปตีเตือนครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเออเฮาดูบ่ทัน อภัยทานอภัยโทษให้มัน มันจึงค่อยได้ เที่ยวนึงก็เดินจมเดินตามหลังหลวงปู่ผางไปลงไปศาลา จะไปฉันเขา จิตตัวนั้นมันไปเตือนมันไปติ แต่ว่ากติในใจมันเนาะ มีมดสีดำเดินข้ามถนน พอเห็นตีนมันไปเหยียบจิตตัวนี้มันตีนะ โอ้เพิ่นเป็นพระอริยเจ้าเพิ่นก็ยังเหยียบมดอยู่ หันหน้ามาเลย เฮาเป็นพระผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตาบ่ดี พวกโตเป็นพระคนหนุ่มคือบ่บอกว่าตรงนี้หลวงปู่มันมีมด บอกผู้เฒ่าในตีเดียววันบ้าง หลวงปู่ขอโอกาสหลวงปู่จิตมันไปเตือนไปตีหลวงปู่อีกทีเดียววันขอโทษขออภัยหลวงปู่เมตตาซอยแน่ที่ว่าจิตมันบ่รู้เออถ้ารู้ของสันบ่เป็นหยังบ่เป็นบาปมัน แม้แต่ความคิด เราต้องพยายามดึงจิตเอาไว้ ถ้าดึงบ่ได้มันก็เป็นบาปแก่เฮาเป็นบาปแก่ใจของเฮา นี่เพิ่นว่า พยายามฝึกฝึกให้ดี ฝนให้ดี อบให้ดีล้มให้ดี ฝึกฝนอบรม ถ้าอบรมบ่มนิสัยแล้วว่าซั่นก็เทียบ กันที่ว่า ของที่เฮา ฝึกฝนอบรมแล้วมันก็ได้ใส่ของดีได้กินของหวานมันว่า เฮาเมตตาเจ้าของได้หลาย ถ้าบ่เมตตาเจ้าของหลายเนี่ยบ่ได้เนี่ย ปู่ย่าตายายเฮาก็บ่เคยแนะนำให้ นั่งสมาธิ บ่เคยแนะนำให้อบรมสั่งสอน อ่าเพิ่นก็เพียงตั้งแต่ดูลูกดูหลานดูผิวเผิน อย่างนี้เฮามาพ้อ อ่าวัดพ้อศีลพ้อธรรม ต้องขนขวายเอาแล้วแบ่งเวลา มานั่งสมาธิมาบำเพ็ญศีล อ่ามาทำบุญให้ท่านทำบุญให้ท่านกับเจ้าของท่านก็ได้แก่เจ้าของ บ่ได้ไปบุคคลอื่น เจ้าของทำสมาธิก็ได้สมาธิมันก็เกิดขึ้น เที่ยจิตมันจะนิ่ง เที่ยจะเอาจิตอยู่เนี่ยมันยากแท้ๆ แต่ว่าต้องฝึกฝนอบรมให้ชำนิชำนาญ ถ้าฝึกฝนอบรมสมาธิบ่ฝึกบ่บ่ชำนิชำนาญดอกบ่ได้ ต้องเฮ็ดให้ต่อเนื่องถ้าเฮาบ่มาวัดเฮาก็ต้องเฮ็ดอยู่บ้าน เฮ็ดอยู่บ้านให้มันเต็มที่ อ่าคันเฮ็ดอยู่บ้านได้แล้ว บ่ให้เข้าวัดมันก็เข้าเองมัน บ่ให้มาวัดมันก็มาเองมันถ้าติดขัดติดข้องก็มาถามครูบาอาจารย์อยู่ในวัด เรื่องสมาธิก็ต้องถามมันว่าครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้เฮ็ดจั่งใดสมาธิเฮ็ดจั่งใดเมื่อเฮาบ่เข้าวัดเฮาก็เบิ่งทาง YouTube เอา เดี๋ยวนี้โลกมันเจริญ นั่งอยู่บ้านก็ได้ฟังสมาธิแต่ก่อนถ้าบ่เข้าวัดบ่ได้นั่งบ่บ่ได้ฟังธรรมแน่ เดี๋ยวนี้อยู่บ้านก็ได้ฟังธรรม อยากฟังครูบาอาจารย์ใดประวัติหลวงปู่มั่นประวัติท่านพ่อลีประวัติหลวงปู่ผางประวัติหลวงปู่สิมหลวงปู่เทศหลวงปู่พุทธานิโยมีหมด แต่ว่าเฮาสิตั้งใจขวนขวายฟัง ทางหลวงตาเพิ่นก็เทศน์อบรมหลวงตามหาบัวเพิ่นก็เทศน์อบรม อยู่ตลอด นี่คือผู้สนใจธรรมะ ถ้าผู้บ่สนใจธรรมะก็เบิ่งแล้วก็ผ่านไปเบิ่งแล้วก็ผ่านไปอบรมแล้วก็ผ่านไป เข้าหูซ้ายออกหูขวา นี่เพิ่นว่าผู้บ่สนใจถ้าผู้สนใจว่าซั่นก็ได้ ดูศีลดูทานดูธรรม ดูภาวนาการอบรมบ่มนิสัยเจ้าของ ให้รู้เท่าอยู่ตลอด นี่เพิ่นว่าคนมีปัญญา หลวงปู่พางเพิ่นจะเน้นหนัก เน้นหนักเรื่องหยังเพิ่นว่าก่อนสิมีศีลเนี่ยต้องมีสัจจะกัน ผู้ใดทิ้งสัจจะเจ้าของผู้นั้นก็บ่มีศีล สัจจะต้องมาก่อนเมื่อรักษาสัจจะได้ศีลก็เกิดมา เมื่อเกิดสัจจะแล้วสมาธิก็ตามมาเมื่อสมาธิตามมาแล้วปัญญาก็เกิดเพิ่นว่าจะว่า สัจจะศีลสมาธิปัญญาเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้เฮ็ดเอา อบรมบ่มนิสัยเจ้าของให้ได้ให้รู้ให้เห็นให้ดีก็ย้อนปัญญาของเจ้าของ อยู่ลักษณะนี้ในเมืองในนาอย่างกรุงเทพกรุงไทยก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมแนะนำคำสอนอยู่ตลอด เฮาก็ต้องฝึกฝนขวนขวายหา ถ้าเฮาบ่ฝึกฝนขวนขวายหากับสัมมาบ่ได้ของดี บ่มีปัญญาที่จะเกิด ศีลก็บ่เกิดสมาธิก็บ่เกิดปัญญาก็บ่เกิด เมื่อฝึกฝนแล้วเฮาก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นพร่ำสอนเฮา ถ้าติดขัดติดข้องก็โทรถามเพิ่นเดา เรื่องจิตสมาธินี่มันฝึกยากแต่มันก็ฝึกง่าย ถ้าเฮ็ดให้มันเป็น ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้ ต้องพยายามดูใจเจ้าของให้ดีมันคิดไปหยังแน่แต่ละวัน คิดไปหาข้าวหาของหาเงินหาทองหาญาติโกโหติกา หาลูกเต้าหลานเหลน จบสิ้นบ่เป็น เมื่อเฮาอยากให้มันจบสิ้นก็นั่งเบิ่งเดี๋ยวนี้จิตมันไปอยู่ไส ไปอยู่นำลูกบ่ไปอยู่นำหลานบ่ไปอยู่นำข้าวของเงินทองไปบ่ ก็ดึงมันกลับมา พอนั่งปุ๊บนี่มันดึงมันไปก็ดึงกลับมา อย่าให้มันไปไกล คันมันไปไกลแล้วมันดึงยากเพิ่นว่า นั่งไปไกลดึงกลับมาก็เมื่อย เมื่อยแล้วมันก็ไปอีก นั่นคือความคิด อันความคิดมันไปไกลกลับไปกลับมาแล้วตอนโดนมันก็ส่วนนอนนั่นนะ ส่วนนอนแล้วเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเชื่อมันคันเฮาเชื่อมันก็ไปนอน คันเฮาเชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮาก็ต้องนั่งทำตาม ตอนนั้นน่ะมันจั่งเกิดนะ ถ้าเฮา ได้อยากได้เฮาก็เฮ็ดเอา อยากมีศีลมีทานมีธรรมก็เฮ็ดเอา พากันนั่งแล้วมันเป็นอย่างไรได้ผู้ใดละแก่กี่ปี จิตมันเคยเป็นสมาธิให้บ่ ฮะจิตมันเคยนิ่งให้ไหม นิ่งมันเป็นยังไง ฮะ เวทนามันเกิดไหม เวทนามันผ่านหรือยัง ผ่านได้อยู่ถ้าเวทนามันปวดขึ้นมา มันผ่านยากนะ แต่ในเวทนาตัวนี้ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเวทนาขึ้นแล้วถ้าเราไป ถอนสมาธิ มันก็ผ่านยาก เคยปีสี่สิบป่วย เป็นโรคกรวยไตอักเสบ วันนั้นนี่ไม่มีไม่มีกำลังที่จะเดินขึ้นกุฏิ พอมันขึ้นไปถึงที่นอนมันก็เลยบอกว่า มาเดี๋ยวนี้นี่มาทำไม ร่างกายก็ไม่ปกติสังขารก็ไม่ปกตินี่จะทำยังไง มันจะล้มหัวนอนก็ได้บอกว่าส่วนมากคนเรานอนตาย นั่งตายเนี่ยจะน้อยที่สุด มันก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็นั่ง ขัดสมาธิเพชรเขา พอขัดสมาธิเพชรเขาก็ดูดูเวทนานี่ มันปวดขึ้นมามาถึงเข่า พอมันปวดนานแล้วมันก็กลับลงไป พอสักพักหนึ่งมันก็มาขึ้นมาอีก ก็ขึ้นมาถึงบั้นเอวมันก็กลับออกไป รอบสามนี่ก็มาอย่างเร็วปวดขึ้นมามาถึงต้นคอมันก็ผ่านไป พอมันผ่านเข้ารอบที่สี่เนี่ยมันวิ่งขึ้นมาเลยมันจับหัวเราหมุน หมุนอย่างเร็วก็ดูมันอยู่นั่น พอดูเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ค่อยหายไป เหมือนเปลวควันนะ มันออกทุกขุมขน มันผ่านไปพอผ่านไปสักพักหนึ่ง ปรากฏเจ้าแม่กวนอิมนี่ก็มายืนอยู่ตรงนี้หลวงพ่ออมชายก็มายืนอยู่ข้างหน้า เจ้าแม่กวนอิมท่านบอกว่าหลวงพ่ออมชาย พระองค์นี้เราตามหามาตั้งนานแล้วข้างในเน่าหมดแล้ว แต่ถ้าเราไม่เมตตาเอาจิตไปรักษานี่ไม่เหลือแน่นอน หลวงพ่ออมชายท่านก็ว่าถ้างั้นก็นั่งสิ นั่ง นั่งเอาจิตไปเมตตาเอาจิตไปรักษาพอหลวงพ่ออมชายนั่งลูกแก้วลูกขนาดนี้ก็ลอยออกมา ก็ลอยออกไป ของเจ้าแม่กวนอิมก็ลอยออกมาลูกแก้วสองดวงเนี่ยหมุนเกี่ยวกันเข้าเป็นลูกเดียวก็พุ่งเข้ามาก็น้อมจิตดูมันก็พุ่งเข้าไปข้างในนี่ความสว่างไสวมันเกิดขึ้นหมดเลยลอยขึ้นลอยลงอยู่สองสามรอบ แต่หูเราก็ฟังเสียง เจ้าแม่กวนอิมบอกว่ารักษาเสร็จแล้วหายเป็นปกติแล้วเรียกจิตเรากลับเถอะวัง พอจิตได้ยินแค่นั้นจิตพุ่งออกไปด้วยกันสามดวง ของหลวงปู่บอกไปด้วยของหลวงพ่อชายก็ไปของเจ้าแม่กวนอิม พอท่านเห็นจิตออกไปงั้นท่านได้บอกเอ้า สั่งจิตท่านกลับที่เดิมที่ให้จิตตามเรามาทำไมพอได้ยินจิตก็หมุนเกลียวเขาพุ่งเข้ามา ของหลวงพ่อชายก็หมุนเกลียวเขาพุ่งไป แต่ท่านก็บ่นว่าเราทำธุระเสร็จแล้วหายเป็นปกติแล้วกลับเถอะเรา พอได้ยินแค่นั้นท่านก็ลุกขึ้น ฝ่าเท้าท่านเขินจากพื้นนี่ประมาณคืบหนึ่งก็ลอยหายไป เลยมาพิจารณาว่าโอ้ คำว่าคำว่าธรรมโอสถรักษามันเป็นอย่างนี้หรือ มันจะจริงไหมล่ะร่างกายเราจะหายเป็นปกติไหมก็เลยถอนสมาธิออกมาพอถอนสมาธิออกมาก็เดินไปเข้าห้องน้ำพอเดินไปเข้าห้องน้ำเสร็จร่างกายมันเบามันเหมือนปกติ นี่มันหายเป็นปกติเรามาฉันยาอะไรก็ถูก แต่ก่อนมันไม่ถูกฉันยา อ่า ก็ป่วยอยู่ตั้งนาน นี่แต่ท่านว่าธรรมโอสถรักษามันช่วยได้จริงๆ แต่ว่าต้องตั้งใจ แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจเนี่ยทำผิวเผินมันก็ได้แค่นั้น แต่ถ้าทำถ้าเราทำจริงก็ได้จริง เราทำจริงก็รู้จริงเหมือนเรานั่งสมาธิเนี่ยทำให้ต่อเนื่อง ทำให้ได้ทุกวัน อย่าไปท้อถอย บาง มีวันหนึ่ง มีวันหนึ่งก็อยู่นั่น คราวนี้หลวงปู่ผางใช้ให้ไปสร้างวัด อยู่ที่อุบล ท่านบอกว่าถ้ามีอายุพรรษาไปสร้างวัดถวายท่านหน่อยนะท่าน ก็ได้ตอบท่านสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่ มีแต่อายุพรรษามันสร้างไม่ได้ต้องมีเงินบ้าง ท่านได้บอกว่าถ้างั้นก็เป็นเป็นไปเป็นผู้บริหารให้หน่อย ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราจะหาไปช่วย แต่ว่าถ้าเราล่วงลับหลับขันไปแล้วขาดเหลืออะไรจุดธูปบอกเราเราจะหาไปให้เหมือนเรายังมีชีวิตอยู่ท่าน พอไปเสร็จแล้ว วันหนึ่งอยากฟังธรรมะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใช้เรามาสร้างวัดก็เลยมาไม่ไม่มาเทศธรรมะให้ ไม่มาชี้ทางให้เลย จิตมันก็ยังไงอยู่ก็ได้ว่า มันจะไปถูกทางหรือไม่ถูกทางเนาะนั่งบ่นอยู่ ก็บ่นแค่นั้นนะก็เข้าสมาธิ พอจิตมันเคลิ้มไปนิดเดียวก็มา หลวงปู่ผางหลวงปู่สิมหลวงปู่แหวนหลวงปู่เทศ พากันลอยมาหลายองค์ พอมาแล้วท่านบอกมาถึงตรง บนศีรษะเราเนี่ยหลวงปู่ผางเลยบอกว่าหลวงปู่สิม แต่หัวค่ำนี่มันมันบ่นถึงเรา มันบอกว่าเราไม่ไม่เทศธรรมะให้มันฟัง คราวนี้เป็นเป็นหน้าที่ของหลวงปู่สิมนะเทศอบรมมันสักหน่อยวะ แค่บ่นหัวค่ำนะ พอตกดึกก็มาแล้ว หลวงปู่สิมท่านบอกว่าเออจิตนี่มันเป็นกระแสนะท่านว่า กระแสเสียง นั่งบทอยู่นี่เสียงไปถูกไปถึงหูเรา กระแสเสียงกระแสจิต กระแสศีลกระแสธรรมท่านว่า นะกระแสจิตมันก็พุ่งไปหาเรา ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่มาเทศให้ฟังหรอกท่านว่า ท่านบอกมันเป็นกระแส กระแสเสียงกระแสศีลกระแสจิตกระแสธรรมมันมันไปหาเรา ไม่ต้องเอามากหรอกเอาพุทโธ ถ้านึกถึงพุทธานุสติธรรมา ธรรมานุสติสังขานุสติให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกแค่นี้ก็พอแล้ว เราไปนะท่านว่า ไม่นานก็หายไป ก็ย้อนมาถอนสมาธิมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรา นึกคิดก็ไม่ได้ ท่านรู้หมด ว่าเราคิดอะไร ท่านอยากอะไรอะไรอยากฟังอะไร ท่านก็มาสอนธรรมะให้ นี่แหละท่านก็ได้สั่งความว่า โลกนี้ ไม่ว่างสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าใครปฏิบัติคนนั้นก็รู้ ถ้าใครปฏิบัติคนนั้นก็เห็น คนนั้นก็ได้ของจริงรู้ของจริง แต่ถ้าสมมติว่าคนไม่ปฏิบัติแต่มีแต่ความอยาก มันไม่ได้ เราอยากได้สมาธิเราต้องฝึกเอา เราอยากมีปัญญาเราต้องพิจารณาตาม แต่ถ้าเรามีแต่ความอยากจะให้ครูบาอาจารย์มาแนะนำพร่ำสอนมาอบรมเราอยู่ตลอดไม่ได้ เราต้องอบรมตัวเองก่อน มันมีสุภาษิตคำหนึ่ง ถ้าตนไม่เตือนตนแล้วใครจะเตือนให้ ถ้าตนเตือนใจตนได้แล้วใครจะเหมือน ถ้าตนแช่เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการ พอเข้าใจไหม ถ้าเราตอนค่ำมาเนี่ยถ้าเราไม่เตือนเราให้นั่งสมาธิ ใครจะมาเตือน ทานข้าวเย็นเสร็จเออเข้าที่เถอะนั่งภาวนาเถอะสวดมนต์เถอะ ตัวนี้จิตตัวเองต้องสอนตัวเอง แนะนำตัวเอง แต่ถ้าตัวเป็นกิเลสมันจะบอกว่าเออไปนอนก่อน ใกล้สว่างค่อยลุกขึ้นเบา คราวนี้ลุกสว่างที่ไหนได้หกโมง ตีห้าหกโมงแล้วจะไปทำงานแล้วค่ะเนี่ย จะมีเวลาไหนมานั่งสมาธิ ไม่มี ต้องพยายามเตือนมันให้ตื่นนอนตีสี่หรือตีสามลุกขึ้นนั่งสมาธิได้แล้ว ไหว้พระสวดมนต์แต่ถ้าเราทำเป็นนิสัย มันก็จะพยายามเตือนเราให้ลุกขึ้น แต่ถ้าเราไม่ทำเป็นนิสัยแล้วมันนอนก็นอนไป นั่งได้ก็ได้แค่นั้นนะเพราะว่าเราทำยังไม่ถึงนี่ เดี๋ยวนี้ต่างคนต่างอายุมากแล้ว เพิ่งจะมาฝึกฝนอบรมอยู่สี่ปีห้าปีสิบปี เวลาอายุล่ะมันมาสี่สิบกว่าปีแล้ว สามสิบปีสี่สิบปี เวลาที่อายุมันเกิดมันเยอะกว่าเรา เรามาฝึกเราก็เหมือนเด็กที่กำลังเข้าอนุบาล กำลังปัญญาจะเท่ามันไหม เท่าตัวกิเลสมันไม่เท่า ของของกิเลสมันอยู่ระดับปริญญาแล้ว ของเรามันอยู่แค่ป สี่ ป สาม ป สี่ ปัญญาป สาม ป สี่ จะไปเทียบเป้าปริญญาได้ไหมไม่ได้ อย่างปริญญาจะไปคุยกับป สาม ป สี่ คุยเรื่อง การครูสอนการอะไรมันก็ไม่เข้าใจ ต้องระดับปริญญาคุยระดับปริญญาป สาม ป สี่ คุยระดับป สาม ป สี่ นี่มันเป็นอย่างนั้น แต่เราต้องเทียบเคียงเอา ถ้าเราไม่เทียบเคียงใครจะเทียบให้ ครูบาอาจารย์ก็ชี้ทางให้อยู่อบรมให้อยู่แนะนำให้อยู่แต่เวลาอบรมมันมีแค่นิดเดียว มันพอจะเข้าใจมันก็ไม่เข้าใจพอจะรู้มันก็ไม่รู้แต่คราวนี้จะไปถามท่านก็ไม่กล้าถามเกรงใจท่านกลัวท่านดุเอา นี่ท่านบอกว่า กลัวครูเลยไม่รู้วิชา นี่มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าตั้งตั้งตั้งใจจริงตั้งใจทำมันก็ย่อมเกิด มีสติมีปัญญามันก็ย่อมเกิด สติปัญญาก็อยู่กับตัวเอง ฝึกฝนอบรมก็อยู่กับตัวเองไม่ได้อยู่ที่อื่นกับครูบาอาจารย์หรอกครูบาอาจารย์ท่านตั้งก็ตั้งเวลาให้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ตั้งให้แต่เราจะทำหรือไม่ทำก็อยู่กับเรา นี่ท่านบอกว่าให้มีปัญญาเอา ถ้าไม่ปัญญาทำก็ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น อย่างญาติโยมมาเนี่ยอย่างหลวงปู่ไปอยู่กับหลวงปู่ผาง ได้วันละแค่สองคำฟังธรรมหลวงปู่ผางเนี่ยจำเอาแค่วันละสองคำสามคำท่านบอกว่าให้ท่องพุทโธก็ไปท่องพุทโธ บอกว่าให้เดินจงกรมทั้งวันก็ไปเดินจงกรมทั้งวันนั่งภาวนาทั้งคืนก็นั่งภาวนาทั้งคืนตอนแรกๆมันก็ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ก็ต้องอดนั่ง อดทนนั่งอยู่นั่น เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อมัน มีปัญญาขึ้นมาสักหน่อยก็ สะพายบาตร ถือกาน้ำก็ขึ้นหลังเขา ตีหนึ่งตีสองก็อยู่โน่น มีวันหนึ่งท่าน กำลังนั่งอยู่ดีๆกิ่งไม้หักใส่หลังคาสังกะสี โครมลงมา แต่มันก็กิ่งเล็กๆนะ ท่านมีเสียงท่านตามมาด้วยท่านได้บอกว่ามัวมานั่งสับประงกอยู่นี่มันจะได้อะไร มันจะมองเห็นกระดูกตัวเองไหมเนี่ย ท่านพูดแค่นั้นโอ้ก็ได้ว่าหลวงปู่ นั่งมาทั้งวันแล้ว หลวงปู่จะไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาพักสักหน่อยเลยเนาะ พอลุกขึ้นมาแล้วก็เอาเตรียมบาตรถือกาน้ำสะพายผ้าสังฆาก็ขึ้นไปหลังเขา พอไปแล้วมันตั้งใจจะไปเดินจงกรม พอจุดเทียน เดินจงกรมได้แค่ครึ่งเล่มเล่มเล็กๆอ่ะซ้ำนิ้วใช้แค่นิ้วมือ เดินจงกรมอยู่ประมาณครึ่งเล่มมันง่วงนอน เอาบาตรตั้งไว้ข้างๆผ้าสังฆาแล้วก็ทอดทะนึ่ง นอนท่าไสยาสน์ ไม่นานก็มาอีกแล้ว เสียง นึกว่าจะหนีเราพ้นหรือ ไปดูที่กุฏิมันก็ขึ้นหลังเขามา ขึ้นหลังเขามามันตั้งใจจะมาเดินจงกรมตั้งใจจะมาเดินจะมานั่งสมาธิกลับมาก็มานอนอีกท่านว่า ความนอนเมื่อไหร่มันจะหายสักทีครับ ก็สะดุ้งขึ้นมาก็ตีสี่หลวงปู่ อ่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่งจะพักไป พอท่านเรียกแค่นั้นสะพายบาตร ถือกาน้ำก็ลงมาสลาเหมือนเดิม ตอนเช้ามาท่านบอกว่าจะหนีเราไปถึงไหน ภูเขาลูกนี้เราคุมไม่หมดแล้ว หนีไปไม่พ้นหรอก เรารู้อยู่ตลอดเวลานั้นนะท่าน ก็อายท่าน เพราะจิตท่านไปแต่กายท่านไม่ได้ไป ตอนเช้ามาเนี่ยท่านกายท่านพูด นะ ตอนกลางคืนเนี่ยมีแต่จิตมีแต่เสียงไปพูดไปดูด่า คือลักษณะนี้ครูบาอาจารย์ท่านจะให้เอาท่านจะให้เราตั้งใจทำความภาคความเพียร ไม่ให้มันขาดช่วงไม่ให้มันขาดตอนให้มันติดต่อกัน มันจะได้คล่องตัว อ่า บางทีก็กับหลวงปู่จือที่เขาตั้งงอจังหวัดชัยภูมิ พรรษาท่านเยอะกว่าหลวงปู่สองพรรษาท่านบวชพศสิบสิบ